ยังไม่เห็นแม่นันมาเลย
ใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้ไม่บอกมา
หนูไหวอยู่แล้ว
โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอก
ว้าวไปดิ
โอกาส ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
สวัสดีแม่จันจิราค่ะ มีคนให้มาอะไรไหมมีคนให้มาอะไรแม่อังไหม แม่อังร้อง อุ้ยอะไรเข้าตาหนูแซ่บ มีค่า
สาวสวยสักเพลงหนึ่งไหมสาวสวย สาวสวยนึกไม่ออกเลยจะร้องเพลงอะไร
โอ้ เห็นแบบนี้แล้ว ขออนุญาตยกให้พี่ๆดีกว่า
นั่งไหนได้ที่นั่ง
คุณแม่ต้องแบบเอียงว่าแน่นอนเลย
คุณแม่อยากฟังสาวสวยร้องเพลงอะไรคะ เสน่หา
โอ้แม่
เดี๋ยวนะทุกคน
แม่
ไปคน
เสน่หา
รถเขาอยู่เนี่ยไป
มันมีเพลงอะไรบ้างนะ
นึกไม่ออกจริงๆไม่รู้จะร้องอะไรเลยหนูได้แต่แบบว่าติดเธอไปไว้อะไรประมาณนี้นะแม่มันจะ
แม่จันจิราขอบคุณกับข้าวเมื่อคืนนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ
ว่าวได้ครับ
กลับไปถึงรีสอร์ทนะหนูกินแกงหน่อไม้
ว่าว ครับ
แกงเขาเรียกแกงเหลืองหน่อไม้ดองเนาะอร่อยมากๆเลยนะคะ ใส่ปลา
ลืมพูดซิปน้องมิกร้องได้ไหมลืมพูดซิป
แต่งโตมาแมนพุทธาดาราโกแต่งโตมาแมน
ไม่มีซิปแม่กางเกงผมเป็นกระดุม
แต่งตัวมั่นแมน ลืมพูดซิป
โอ้ดีใจมาก
อร่อยมากๆนะคะ ขอบคุณแม่จันจิราด้วยนะคะ
แม่ทุกคนได้เลยผมเดี๋ยวงานหน้าเราเจอกันแน่นอนนะครับ
มึงถามเฮียเขาก่อนเฮียจะจ้างต่อไหม
สวัสดีทุกคนนะคะ แม่ร้องเพลงเก่งแม่
เดี๋ยววันนี้จัดว่าวให้พี่ฟิวจัดให้ดีกว่านะคะ
ได้ครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
เป็นวันใหม่
สวัสดีจากญี่ปุ่นจ้าเอ๊ะไปญี่ปุ่นเราจะเจอกันไหมเนี่ยคุณแม่พัชรี ใส่มือหนูเปื้อนพริกแน่
ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคน
เพลงเพราะไปฟังเพลงนะคะเพลงเพราะ
แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กลับ ความรักที่ไม่มีวันจะได้ ครอบครอง ปล่อยให้ลอยและลอยไปให้ลอยและลอยและลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
เพลงฮิตจ้ะโอ้ยเพลงเพราะ
ตัวฉันเป็นมันว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก
ไอ อะไรนะ นักร้องที่พี่ชอบอ่ะ นักร้องที่พี่ชอบอ่ะมันร้องอ่ะเพลงเนี้ย
เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยและลอยไปให้ลอยและลอยและลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป
ที่มันแต่งตัวโป๊ะๆอ่ะ มินตาอะไร
ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สึกวันต้องเจ็บ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย
เอาเสื้อที่จะไปญี่ปุ่นมาให้
อยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอคอยวันแตกสลาย
สวัสดีแม่แมวเหมียวค่ะ
เมื่อสายลมหมดฉันก็ตกลงมาตา
เพลงว่าวเพลงว่าวเพราะมากค่ะเพลงว่าว
ย
สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วกันนะครับ
หากระดาษหรือสำลีชุบน้ำเช็ดหน้า
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยละลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป
ไม่มีเลย ณตอนนี้ สวัสดีแม่สมมาตรค่ะสวัสดีแม่ปวราค่ะ
ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สึกวันต้องเจ็บ
สวัสดีแม่พิไลพรด้วยนะคะแม่พานุมาตรนะคะและแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ
ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้ว
แล้วจะให้ทำเช่นไร
จะให้ทำเช่นไร ไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ
คนเยอะนะคะคนเยอะอยู่นะ
ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอยวันแต่สลายเมื่อสายลมหมดฉันต้องตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยที่รอสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดฉันก็ตกลงมาตาย อ๋อยังไม่จบแม่
เดี๋ยวผมไล่ลูกคอก่อน
โอ้ โอ้
แล้วกูจะร้องยังไงต่อ
โอ้ยชื่นใจจริง
โอ้ฆ่าทุกเพลงเลยอ่ะ
เขา entertain เก่งอยู่นะ
เนี่ยโคตรเก่งเลยดูดนตรีได้ยังได้ตลกได้รับความสำราญครับแม่ โต๊ะริมนี้น้องมิกนะเหมือนแม่รู้ว่าน้องมิกร้องได้
แนวทางมาบ้างแล้วแหละ
เหมือนแม่รู้ว่าน้องมิกร้องได้อะไรมันจะเอิญพอดีอะไรขนาดนั้น
โต๊ะริมโต๊ะ
ความบังเอิญไม่มีในโลกนะ
ดวงมันจะสมพงษ์กัน
มึงก็อยู่เป็นทุกงานแหละ
รีบหรือไรรีบไปเลย